ฮู้จักกันบักคักแล้ว
ผู้ใหม่มีอยู่เด้ผู้ใหม่ถ้าได้หูก็มี
แม่นติ หนูขอบอกภาษาอย่างดีละเฮ้อ
อีสานเฮานี่ล่ะ
เอา มีเพื่อนมาจากทางใต้ แล้ว เขาฟังภาษากลางไม่รู้ภาษาอีสานไม่รู้เรื่องใช่ไหม <laughs> เว้าเล่าเว้าเล่าฟังได้
เว้าลาวฟังได้อีสานบ่รู้เรื่อง
บังอาลีอามีนเอาภาษาไหน
แล้วแต่ประธาน
ฟังออกบ่ภาษาลาว
ได้
ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ได้อยู่นะคะ ก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ วิยดาพลประสิทธิ์นะคะ ก็ประธานบริษัทไอรดากรุ๊ปแล้วก็ไร่เพชรตะวัน วันนี้ประธานมาเล่า3เรื่องให้ฟังแล้วนะคะ เมื่อเช้าก็ บังอามีนโม้ขี้โม้เรื่องกระท่อมให้ฟังแล้ว แต่ก็ปลูกกันทุกคนแล้วเนาะ วันนี้เราคงจะไม่มาขายต้นกระท่อม ถ้าจะปลูกก็ปลูกด้วยปลูกเพิ่มได้ แต่เหมือนที่บังอาลีอามีนบอกนั่นแหละว่า ต้องเตรียมความพร้อม1ทุน2กำลังคนที่จะเก็บด้วย แต่ประธานมองว่าสัก200ต้นเนี่ยกำลังดี เราจะได้เก็บแบบ มีงานทำทุกวัน พี่โต้งบอกว่ากระท่อมเนี่ยเหมาะกับคนอีสานมากเลยท่านผอ.บอก เพราะว่า1กฐินเยอะ
สิแวะไป